สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิก The Search ทุกๆท่าน สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 17 มีนาคม 2563 นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ วันนี้มาเร็วหน่อยครับ วันนี้เรามาเร็วหน่อยครับ ใครเข้ามาแล้วขอไลค์ขอหัวใจด้วย ใครเข้ามาแล้วขอไลค์ขอหัวใจด้วยครับ รายงานตัวกันเข้ามา เช้านี้มาเร็วหน่อยครับ เช้านี้มีอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็เลยมาเร็วนิดนึงนะครับ ใครเข้ามาแล้วส่ง แชร์เรียกเพื่อนๆด้วยนะครับว่าเรามากันแล้วนะครับ <laughs> ก็เมื่อวานเป็นอย่างไรกันบ้างครับ เมื่อวานเป็นอย่างไรกันบ้าง สวัสดีครับคุณอัตภพคุณลิสา สวัสดีครับ ขอไลค์ขอหัวใจด้วยนะครับ ครับ ก็เมื่อวานนี้ราคาทิ้งตัวลงนะครับ หลังจากที่ FOM เฟดหลังจากที่เฟดของอเมริกาประกาศลดอัตราดอกเบี้ย 1% นะครับ ราคาทองก็ขึ้นไปรับข่าวตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าเลย ก็คือขึ้นไปรับข่าว ลอยเปิดแก็บแล้วขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นเอเชียเราไม่ได้เล่นด้วยนะครับ ยุโรปก็ไม่เล่นด้วย ก็ราคาก็ร่วงลงไปนะครับ ร่วงลงไปค่อยๆซึมลงซึมลงจนกระทั่งอเมริกาเปิดตลาดราคาก็ลงไป ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ลงไปสัมผัสโลที่ 1,451 เหรียญนะครับ สัมผัสโลที่ 1,451 เหรียญ แรงขายมันก็อ่อนตัวลง แรงขายก็หมดลงนะครับ แล้วก็มีการซื้อกลับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าที่ 1,450 เหรียญเนี่ยมันเป็นแนวรับของหลายๆอย่างนะครับ แนวรับของหลายๆอย่างที่มันอยู่ตรงนั้นนะครับ เป็นแนวรับที่ซ้อนตัวกันอยู่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ เป็นทั้ง 38.2% ของ Fibo Time Frame ราย Week นะครับ แล้วก็เป็นเป้าหมายของ Double Top Pattern Double Top นะครับ Price Action ซึ่งมันก็อยู่ตรงนั้นครับ 1,450 เหรียญนะครับ แล้วมันก็เป็นแนวรับของ Trend Line หลายๆตัว ของราย Week ก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ดังนั้นการลงไปทดสอบครั้งแรกแน่นอนครับ มันก็ต้องมีแรงซื้อกลับที่ค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วมันก็ยังไม่หลุดลงไป เดี๋ยวเช้านี้เราก็จะมา ย้อนหลังด้วย indicator RSI นะครับ เพื่อที่จะดูว่า Time Frame ราย 15 นาทีเมื่อวานนี้ มันบอกอะไรกับเราบ้าง เรามาฝึกฝนเรียนรู้กันแบบฟรีๆหน้าเพจในทุกเช้านะครับด้วย RSI ราย 15 นาทีเป็นการฝึกฝนนะใครจะนำไปเทรดนี่ต้องเฝ้าหน้าจอนะราย 15 นาทีเนี่ยไม่เฝ้าไม่ได้นะครับไม่เฝ้านี่อาจจะถึงกับอาสันเลยนะเพราะฉะนั้นใครจะเทรดด้วย Time Frame ราย 15 นาทีเนี่ยต้องเฝ้าหน้าจอนะครับเข้าใจความหมายนะ แล้วก็หลังจากที่เราย้อนรอย 1 วันเสร็จมาเรียนรู้ฝึกฝนด้วยกันเสร็จเราก็ <coughs> จะไปดูว่าแนวโน้มของวันนี้จะเป็นอย่างไร แนวโน้มของสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะฮะแล้วก็มาดูกันเนาะมาดูกันโอเค เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ครับ ขอไลค์ขอหัวใจด้วยนะครับใครที่เข้ามาแล้ว <coughs> รายงานตัวกันเข้ามาครับ คุณคมสวัสดีคุณกรณ์สวัสดีครับคุณต้อมสวัสดีคุณสุรีพรสวัสดีครับมามีสวัสดีบีบีสวัสดีครับ <coughs> เรามาดูกันครับ เมื่อวานนี้ราคาลงไปทำโลนะครับที่ 1,451 เหรียญนะครับแล้วก็เด้งกลับมา 1,520 เหรียญนะครับ เช้านี้ก็ย่อตัวลงตอนนี้อยู่ที่ 1,489 เหรียญนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 1,489 เหรียญเนาะย่อตัวลงมาอยู่นะ เรามาดูกันครับราย 15 นาทีว่าอย่างไรบ้างเรามาย้อนรอยเมื่อวานนี้ครับมันบอกอะไรกับเราไว้บ้าง <coughs> มันบอกอะไรกับเราไว้บ้างเรามาดูกันเลย เมื่อวานเปิดตลาดมาที่ตรงนี้นะครับเมื่อวานนี้ราคาทองคำเปิดตลาดมาที่ตรงนี้นะครับราคาเปิดตลาดมาที่ตรงนี้นะครับ หลังจากขึ้นไปทำไฮเปิดแก็บทำไฮด้วยข่าวเฟดลดอัตราดอกเบี้ยขึ้นไปทำไฮที่ 1,576 เหรียญตรงนี้นะครับ 1,576 เหรียญตรงนี้ก็เปิดตลาดมาราคาก็ค่อยๆย่อตัวลงมานะครับ มา ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ 1,523 เหรียญ RSI เกิดอะไรขึ้นไหมเมื่อวานนี้ไม่มีนะครับ ไม่มี RSI ไม่ได้บอกอะไรนะครับ แล้วก็ขึ้นไปที่ 1,550 เหรียญตรงนี้ High ตรงนี้เกิด Divergence ขึ้นตรงนี้นะครับ เกิด Divergence ขึ้นตรงนี้ นี่เกิด Divergence ขึ้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับแล้วก็เกิด1บวก2ตามมาที่ตรงนี้เลยนะครับ ราย15นาทีเนาะพอ เกิด1บวก2ขึ้นตรง 1,550 เหรียญที่ rebound ขึ้นไปนะครับ RSI ราย15นาทีให้เปิดพอร์ตที่1ใครเห็น Divergence ตรงนี้บ้างครับ ใครเห็น divergence ตรงนี้บ้างเกิด1บวก2ขึ้นตรงนี้ นะครับแล้วหลังจากเกิด1บวก2ขึ้นเราก็ขายครับเปิดพอร์ตที่1ให้ขายมาที่ราคาแดงแท่งแรก แดงแท่งที่2ตรงนี้ครับ1บวก2ตรงนี้แล้วก็ขายที่เขียวแท่งนี้นะครับ 1,540 เหรียญ RSI ราย15 นาทีเมื่อวานนี้เปิดพอร์ตแรกให้ขายที่ 1,540 เหรียญนะครับ หลังจากขายเสร็จราคาก็ร่วงลงมา หลังจากเปิดขายพอร์ตที่1เสร็จราคาก็ร่วงลงมานะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นไหมไม่เกิดตรงนี้มี divergence ไหมครับไม่มี ตรงนี้ล่ะตรงนี้ก็ไม่มี ลงมาทำ oversold ไว้นะครับ oversold ไว้ที่ตรงนี้เลยแท่งนี้แท่งเขียวแท่งนี้ นะครับลงมาทำ oversold ไว้ที่แท่งเขียวแท่งนี้ก็ปิดไปที่แดงแท่งถัดมา ปิดไปที่ 1,480 ปิดไปที่ 1,480 ให้ขายมาที่เท่าไหร่นะ ให้ขายมาที่ 1,540 ซื้อปิดที่พันซื้อปิดตรงนี้ครับ ซื้อปิดที่แดงแท่งแรกแท่งนี้ เพราะว่ามันเกิด oversold เนาะแต่ว่ายังไม่มี divergence นะ oversold ก็เป็นสัญญาณซื้อปิดชนิดหนึ่ง divergence ก็เป็นสัญญาณซื้อปิดอีกชนิดหนึ่งเนาะ โอเคนะเพราะนั้นมัน oversold หักเทียนแท่หักหัวขึ้นเราก็ปิดที่แดงแท่งถัดมา 1,480 เหรียญพอร์ตที่1กำไรไป60เหรียญครับ เมื่อวานใครได้ action พอร์ตที่1ตรงนี้บ้างครับไหนรายงานตัวเข้ามาสิ ฮะคุณจิ้งลี่คุณมนตรีสวัสดีครับคุณยอดย่าคุณวิชยาสวัสดีครับ มีใครได้ action ขายที่ RSI บอกครั้งที่1นี่ไหม ใครขายกด5เข้ามาครับใครไม่ได้ขายกด0พอร์ตนี้กำไรไปแล้วนะครับ60เหรียญนะ โอ้เยอะนะช่วงนี้ RSI ให้ทำกำไรค่อนข้างมากนะค่อนข้างมากนะครับอย่าลืมเก็บเงินหยอดกระปุกออมสินเตรียมมางานสัมมนากันนะครับ <laughs> เก็บเงินหยอดกระปุกออมสินเตรียมมางานสัมมนาของเรากันนะครับ มันก็ลงมาให้ปิดตรงนี้พอปิดไปแล้วพอที่1ปิดไปแล้วแล้วยังไงต่อราคาก็ยังคงไหลลงต่อนะครับซึมลงต่อ จากพัน ทำโลที่ 1,464 เหรียญนะครับแล้วก็เริ่มอ่อนแรงนะเริ่มอ่อนแรงแต่ก็ยังซึมลงไปเรื่อยๆก็ยังลงไปลงไปมีอะไรไหมครับเกิด divergence ขึ้นตรงนี้นะครับ เกิด divergence ที่ low นี้ เกิด divergence ขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็เกิด1บวก2ขึ้นตรงนี้ นะครับเกิด1บวก2 1บวก2ขึ้นตรงนี้นะครับเรา ก็ซื้อมาที่ราคาไหนเอ่ย ที่แดงแท่งนี้ ที่แดงแท่งนี้นะครับแดงแท่งนี้ให้ซื้อที่ เราก็เปิดพอร์ตที่2นะครับ เปิดพอร์ตที่2ให้ซื้อที่แดงแท่ง1บวก2ที่แดงแท่งนี้เปิดซื้อที่เขียวแท่งนี้ นะครับเปิดซื้อที่เขียวแท่งนี้ก็อยู่ที่ 1,455 เหรียญ เมื่อวาน RSI ให้ซื้อที่ 1,455 เหรียญนะครับ ครั้งที่1แล้วอย่างไรต่อแล้วมันก็ยังลงไป มี divergence ไหมไม่มี low นะครับไม่มี low เพราะฉะนั้นให้ซื้อพอร์ตที่2ที่ 1,455 เหรียญนะครับเมื่อวานนี้ แล้วอย่างไรต่อแล้วก็ย่อลงไปทำ low อีกครั้งแต่ว่าไม่มี new low นะครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นมา เสร็จแล้วพอซื้อเสร็จราคาก็เด้งกลับขึ้นมา แล้วอย่างไรครับ over ไหมที่ high 1,519 เหรียญไม่มี over ก็ยังไม่ได้ขายนะครับ ซื้อมาที่ 1,455 เนาะ แล้วก็ยังไม่ได้ขายเกิดอะไรขึ้นไหมไม่เกิดยังไม่เกิด divergence ที่ high ยังไม่มี overbought ก็ยังไม่มีเพราะนั้นเราก็ถือต่อไป ถือต่อไปจนกระทั่ง นี่ครับ มันเกิด divergence ที่ มันก็เกิด 1,517.8 อันนี้ 1,517.6 เกิด divergence ขึ้นตรงนี้นะครับ <coughs> มันเกิด divergence ขึ้นตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเราก็ปิดไปตรงนี้ ปิดไปที่แดงแท่งที่แท่งแรกแท่งนี้ ปิดไปที่แดงแท่งแรกแท่งนี้ก็อยู่ที่ 1,515 เหรียญ 1,515 ขายมาที่ 1,455 ซื้อปิดที่ 1,515 เพราะฉะนั้น
อะไรคะพันสี่อะไร
ซื้อมาที่ 1,455 ขายปิดที่ 1,515 ก็กำไรไปทั้งหมด กี่เหรียญล่ะ 60 เหรียญ พอร์ตที่ 2 ก็อีก 60 นะครับ โอ้โห เมื่อวานรุนแรงมากนะ เมื่อวานนี้ RSI ให้ทำให้ action 2 พอร์ตนะครับ แล้วก็จบไป ให้ action 2 พอร์ตนะครับ กำไรทั้งหมด 120 เหรียญนะครับ ลงทุน 1 เหรียญ กำไร 120 เหรียญ ถ้าลงทุน 100 เหรียญก็กำไรไป 1,200 เหรียญเนาะใช่ไหมใช่ นะครับ เมื่อวานนี้ใครได้กำไรตรงนี้ นะใครได้ทำ2พอร์ตนี้ใครได้ action บ้างครับ ให้ขายมา 1 พอร์ต ให้ซื้อกลับไป 1 พอร์ต สมาชิกท่านใดได้ action บ้าง กด 8 ครับ กด 8 ใครไม่ได้ action กด 0 ครับ ขอไลค์ขอหัวใจด้วยครับขอไลค์ขอหัวใจด้วยเมื่อวานนี้ RSI ให้เปิด2ครั้งนะครับให้เปิด2ครั้งราย15นาทีเนาะ ให้ขายมาในครั้งแรกส่วนครั้งที่2ให้ซื้อกลับนะครับ ตรงจุดซื้อกลับเนี่ยเมื่อวานผมได้บอกใน Line Square The Search Line Square อนุบาลแล้วก็ Line Square Q&A นะฮะว่าให้ซื้อ มีสมาชิกท่านใดไม่ได้ซื้อหรอ เพราะฉะนั้นถ้าท่านได้ซื้อขึ้นมากด8ครับกด8ใครไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อวานนี้กด0ไหนรายงานตัวเข้ามาสิครับ <coughs> สมาชิกทุกท่านได้ทำกันเนาะกด8กันเข้ามาโอเค ขอไลค์ขอหัวใจด้วยอย่าลืมเอากำไรหยอดกระปุกออมสินเตรียมมางานสัมมนานะครับ คุณอัตภพเตรียมหาค่าเครื่องบินกลับมาได้แล้ว <laughs> เตรียมหาค่าเครื่องบินบินกลับมาได้แล้ว <laughs> โอเคแล้วอย่างไรต่อเช้านี้ก็เปิดตลาดมานะครับ เปิดตลาดมาแล้วอย่างไรแล้วอย่างไร เราก็ไปดูแนวโน้มกันนะครับในวันนี้เมื่อวานนี้สถานะ R ก็ว่างนะครับว่าง RSI ก็ว่างนะหลังจากที่ทำพอร์ตที่2แล้วในมือตอนนี้สมาชิกทุกท่านต้องว่างนะครับไม่มีติดสถานะซื้อหรือติดสถานะขายใดๆเลยนะ RSI บอกว่าว่างแล้วนะครับ ทุกท่านว่างอยู่ใช่ไหมทุกท่านว่างอยู่ใช่ไหม เช้านี้ก็ เช้านี้เนี่ย เราก็มาดูแนวโน้มกันต่อนะครับ แนวโน้มกันต่อมาดูกันที่ราย day ราย day เกิดอะไรขึ้นเอ่ย สำหรับ YouTube อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดช็อตที่สำคัญสำคัญนะครับครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านสวัสดีครับ